สามีล่ะ
สามีออกกำลังกาย
ป๊าดดู แล้วให้ลูกไหนบ้างนี่
เอาเลยเลือกเอาเลยลูกไหนก็เลือกเอา
อ๋อ เอาไปฝากเพื่อนได้ไหมนี่ <laughs> พูดนะ
หนูฝากหนูจะฝากไว้ให้ เจ๊น้ำสองลูก
เจ๊น้ำไหนเจ๊น้ำอิเล็กโทรลักบอก
จ้ะ
อ๋อได้เดี๋ยวพี่เอาไปให้
จ้ะ
โอ้ยโอ้ยขอโทษโอ้ยเหยียบเหยียบเจ็บไหม
<laughs> ตัดไปเลยมัน
เออ อืม นี่ ทุกคนดูมากินไอ้นี่มาเก็บบ้านน้องเขาให้เพราะว่าหิมะมันจะมาแล้วเขากินไม่ทัน นี่ อีกไม่นานหิมะก็จะมาแล้วหิมะก็จะลง พอหิมะลงก็กินไม่ทันเขาก็จะตาย ก็เลยต้องเสร็จคน เสร็จใครไม่รู้เสร็จโจร ตึง ของฟรีขอบคุณค่ะ อันนี้เพื่อนก็ให้มาเก็บ ตอนนั้นเขาก็ให้มาเก็บดอกไปจิ้มกับพริกเกลือไปจิ้มกับน้ำพริกเอาตอนนั้นก็ได้ดอกไปเยอะเลยอันนี้ก็ได้ได้ลูก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเขาปลูกเยอะแล้วที่เขากินไม่ทันด้วยแล้วหิมะก็จะลงแล้ว แล้วเขาก็จะกลับไทยเขาจะไปเที่ยวใช่ไหมเขาจะไปเที่ยวเขาก็ไม่มีเวลากินแล้วหิมะก็จะเดี๋ยวอีกไม่นานหิมะก็จะมาแล้วพอหิมะมาก็จะตาย <laughs> ก็เลยต้องเสร็จ เสร็จงามและคณะ <laughs> เสร็จเขมรงาม <laughs> เออจะเอาไปฝากพี่น้ำด้วยใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เอาไปให้
แกบอกแกจะเอาสองลูก
เออเดี๋ยวพี่เอาไปให้ พอทำงานที่เดียวกันเห็นกันทุกวัน
จ้ะ
อันที่ฝากให้พี่น้ำเก็บยัง
ยังยังตัดไปเลย
งั้นพี่ก็เก็บไปเลยเนาะ
จ้ะเก็บไปเลย โอ้ยลูกอ่อนๆมันก็เอาไปนึ่งได้เลยนี่พี่
อืม ก็จะเอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริกนั่นเลยเนี่ย
เออ อ่อนๆนะ
นั่นแหละความคิด
หวานหวาน
เนี่ยความคิดพี่พี่ว่าจะไปนึ่งจิ้มน้ำพริกนั่นนี่
ลูกเล็กๆทำสังขยาพอดีเลย
บอก อืมพอละมั้งพอแล้ว เดี๋ยวเผื่อคนอื่นเขากินมั่ง โอเคห้าลูกเนาะให้พี่น้ำสองลูกพี่เอาสาม
เอาไปอีก
เอาไปจะเอาไปให้โอกับพี่ปังด้วยนี่
เอาไปโลด มันพอที่หนูตัดไปไว้นะก็ เจ็ดแปดเก้าลูกอยู่
บอก
เหลือกินแล้วนะ
เอาไปเอาเอาเอาไปอีกบอก
เอาโลดตัดไป
ไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาเลย
บอกอืม อืม โอ้อันนี้ตัดง่ายแท้ จิ้มนิดเดียวเองดู <laughs> อ่ะลูกนี้สวยจนเนาะ น่ารักจนเอ้ยเหมือนพี่อลิสเลย ตะมุตะมินี่ อืม
อ่อนๆเลย
ลูกนี้ก็สวย โอ้มาแต่ตัวได้เต็มตะกร้าเลยทุกคน มามากิน มาเก็บทั้งดอกมาเก็บทั้งลูก เพราะว่าหิมะเขาจะหิมะจะมาแล้วอีกไม่นานหิมะก็มาแล้ว พอหิมะมา แตงก็ตาย ก็เลยต้องเสร็จ เสร็จคนไม่ได้ปลูกคนปลูกก็เหลือเฟือเขาบอกกินไม่ทันกินไม่ทัน อุ้ยปุ๊เกรงใจจังเต็มตะกร้าเลย
พี่นั่นก็มาเอาเลยด้วยพี่กบก็มาเอา
โอ้ขนาดขนาดมีคนมาเอาไปแล้วยังเยอะขนาดนี้น่ะ
อืม ไม่ได้รดน้ำมันไงปีนี้มันเลยลูกเล็ก
อืม ลูกเล็กแต่มันก็อร่อยอยู่เด้ อ่าอันนั้นเอาไว้ให้เจ้าของเขากิน <laughs> เอา
มันหมดไหมนะ
เอาไว้ให้เจ้าของเขากินสามลูก
มีอยู่นี่อีกสองลูก
<laughs> บอก งั้นเอาไปเยอะเลยเนาะเผื่อเพื่อนด้วย
จ้า หนูจะ
เดี๋ยวงั้นงั้นพี่เก็บตรงนี้ให้หมดเลยเนาะ
นั้นหนูจะ
เอาไปให้โอเอาไปให้พี่ปังเอาไปให้เดีย
มันก็จะเอาไว้ให้เพื่อนที่
บอก อืม ติงติง วันนี้เขาอันนี้ทิ้งให้เป็นปุ๋ยบอก
จะไม่เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปทิ้งที่นู่น
บอก อืมคิดว่าเอาไปเป็นปุ๋ย
เขาจะเอาไปทิ้งที่นู่น
อืม สวนสวนแตงพันไร่
ตายหมดแล้ว
อืม
ถ้าพี่งามจะเอาไว้ลวกน้ำพริกนะ
ไหนเอาลูกเล็กนี่แหละพี่ว่าจะลวกจิ้มกับน้ำพริกเอาลูกเล็กๆอ่ะ
นี่
เออเดี๋ยวเอาลูกเล็กแหละ อืม เอาไปให้พักพวก
ไอ้พวกนี้นี่เอาไปทำสังขยานี่
ทำสังขยาอันอ๋อเออเดียเดียชอบทำของหวาน
อืม อืม
เดี๋ยวให้เดียทำเดี๋ยวแล้วก็ ไปซอแซะซอแซะก็อิ่ม
<laughs>
<laughs> มีแผน
ปกติพี่ไอ้นั่นไม่เห็นแกมาเอาพี่อะไร
พี่ปัง
ไม่ไม่
พี่อะไร
พี่ฟังแกไม่รู้จักหนู
บอก
พี่พี่ชาติ
อ๋อเดี๋ยวพี่เอาไปให้ก็ได้
ไม่เห็นแกนั่น
เออเดี๋ยวพี่ถามเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปถามนางเอา อืม เยอะมากเลยอ่าขอบคุณค่ะอีเต็มถุงเลยทุกคนเต็มถุงเลย